เอาละครับ กรณีที่เราอยากจะคุยกับคนที่บ้านนะครับ นี่เราเปิดกล้องดูแล้วเราเห็นเขานอนอยู่นะ baby นอนอยู่ เราอยากโทรคุยกับเขาหรือว่าเป็นปู่ย่าตายายนะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับ เรากดนี่เลยครับวิดีโอคอลกดปุ๊บจะไปดังที่เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้จะดังครับ คนที่บ้านก็จะมารับสายตัวนี้ครับปุ๊บรับปั๊บเขาก็จะเห็นหน้าเราเลย นี่ หน้าเราจะเข้าไปอยู่ในนี้ เราก็จะเห็นเขาแล้วก็สื่อสารกันได้ สวัสดี กินข้าวหรือยัง สุดยอดมากครับ ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ flash sale ครับ ที่ตะกร้าครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อครับ ปรบมือ วู้ฮู้อันดับแรกก็สแกนเข้าไปนะครับ มีตัวสแกนแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันตัวนี้ จากนั้นเปิดนะครับ เลือกภูมิภาคประเทศนะครับ เราอยู่เมืองไทยจะไปเมืองไทยใช่ไหม เลื่อนไปจนเจอคำว่า Thailand กดครับ Swiss ครับ ใส่เมล ใส่ password ให้เรียบร้อยนะครับ ก็มา sign up ใส่อีเมลเราเข้าไป ใส่อีเมลเสร็จปุ๊บนะครับ ก็คลิกตรง agree จากนั้นก็ get นะครับ verification code เลย เอาโค้ด เขาจะส่งโค้ดมาให้ตามเมลของเรา ได้แล้วกด submit ครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเรา เราก็ตั้งเองเลยนะครับ ตั้งรหัสเสร็จ complete ครับ จากนั้นจะมาโผล่ที่หน้าหน้าแรกตรงนี้ที่จะให้เราล็อกอินเข้าไปตอนแรกนะครับ เพราะว่าเราลงบัญชีแล้วเรา sign up แล้วเข้ามาล็อกอินเลยฟึบมาถึงหน้านี้นะครับ เรา add device เข้าไป เราต้องทำการ add device นะครับ เราก็มาดูรุ่นของเรานะครับ Wi-Fi นะครับ ก็เลือกแบบ Wi-Fi นะครับ อันแรกครับฟึบจากนั้นนะครับก็จะมีstep ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็step ที่ สอง ให้เราทำตามขั้นตอนนะครับ confirm เดี๋ยวจะพาทำ next step ไปเลย อนุญาตนะครับ อนุญาตเข้าไป แล้วก็ enable นะครับ การเชื่อมต่อก็กด confirm ฟึบก็ใส่ Wi-Fi ของเราเข้าไป ชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ หน้านี้ จากนั้นก็ใส่รหัสครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็ next step แล้วก็เอา คิว อาร์ code เข้าไปใส่ที่กล้องประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ หากยังไม่ได้อีกครับ จะมีปุ่ม reset นะครับ กด reset เข้าไป
Waiting for connecting.
นะครับ ก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ แล้วก็มาเชื่อมต่อใหม่นะครับ confirm ลงไปใหม่นะครับ ตั้งแต่ Wi-Fi name ชื่อ Wi-Fi กับรหัสของเราลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้แล้วก็ next step นะครับ แล้วก็ลองดูใหม่สิ สามสิบ วิ สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนจะได้ไหม
Scan successfully. Device is connecting to the Wi-Fi now.
อ่า ถ้าได้แล้วเขาก็จะร้องแบบนี้นะครับ สแกนได้แล้ว
Network connection successful and trying to connect the server.
หน้าจอก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อ ว่าเราจะเอาเป็นห้องไหนนะครับ ก็อาจจะเป็น housekeeping anti-thief กันขโมยนะครับ watch pet ดูสัตว์เลี้ยง นะครับ พวกเนี้ยเราเลือกได้หมดเลย watch shop ดูร้านอาหารดู shop ของเรา watch baby นะครับ ดู baby อ่าเราก็อาจจะเอาอาจจะเป็นอ่า watch baby นะครับ บ้านใครมีเด็กอาจจะ watch baby add เข้าไป
Configuration is completed. Wait for the camera to come online.
กดดูกล้องตรงกลางนะครับ อัปเดตก่อนนะครับ อัปเดตเวอร์ชัน ให้เรียบร้อย พอเราอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดครับ นาฬิกากับวันที่เขาจะไปของเขาเองเลยนะครับ เราไม่ต้องตั้งเลยนะครับ สุดยอดมากๆครับปรบมือวู้ฮู้ เรียบร้อยก็คลิกกลับไปหน้าเก่าเพื่อจะดูกล้องของเรานี่ครับ กล้องมาแล้วนะครับ ก็เห็นแล้วนะ นี่ watch baby นะเราก็สามารถที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ มุมสูงมุมอะไรได้หมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ได้หมดเลยนะครับ ถ้าจะพูดนะครับ เราก็แค่คลิกนะครับ คลิกตรงนี้เราก็พูดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอากล้องมาใกล้ พูดตรงนี้นะนี่ กดตรงนี้พูดนะครับ กดเลยนะครับ สวัสดี ต้องอนุญาตก่อนนะ อนุญาตให้เขาพูดได้ก่อน สวัสดี สวัสดีครับ
เสียงใครอ่ะ
มีโจรอยู่หรือเปล่า ดีมากเลยนะครับใครสนใจนะครับ
The call has been interrupted.
กล้องตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดได้ที่ตะกร้านะครับ ตอนนี้ลดราคา flash sale มากๆครับ สนใจครับ ปรบมือวู้ฮู้